16 กรกฎาคมวันพฤหัสถ้าใครว่างและคิดว่าแน่ก็จะต้องเปิดมาดูต้มยำอมรินทร์
เราจะได้ต้อนรับนะฮะนางร้ายตัวแม่เคยตบกับพี่ต้อมนะฮะไทย
ตบพัวหน้านางไปจิ้มที่ต้นเข็มนางก็ขึ้นมาค่อมเลยจ้ะขึ้นมาค่อมเสร็จแล้วนางก็ตบซ้ายตบขวาแบบว่านักข่าวฟีดไปหมดเลยนึกว่าวันนี้ได้ข่าวใหญ่ลงหน้าหนึ่ง
พูดถึงอั้มพัชราภาคืออันนี้เนี่ยมันผิดคิวหรือจงใจที่ว่าใช้แบบเท้าถีบ แล้วก็ยังมีน้องมะตูมจากร้านหมูปิ้งหมูไม้ละ5 บาทเอง
อารมณ์เสียจังไหน
จะโกรธกันไปไหนเหรอ
เจอกันนะครับหน้าจอเที่ยงครึ่งกับพี่หมวยสุภาภรณ์คำนวณศิลป์นะครับกับต้มยำ
อมรินทร์
ที่ต้มยำอมรินทร์